เมื่อ Facebook ครูแว่นดำเปิดประเด็นยกเลิกเรียนลูกเสือเนตรนารีเพราะชุดแพงทำให้เรื่องดังกล่าวกลายเป็นดราม่าดังในโลกออนไลน์ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นโพสต์แล้วกว่า 2,000 ครั้ง ยอดแชร์กว่า 4,000 ครั้ง เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ชาวเน็ตมีความเห็นในแนวทางเดียวกันว่า ถ้าหากให้คงความเป็นลูกเสือเนตรนารีไว้ เพื่อทำกิจกรรม อาจให้มีแค่ผ้าพันคอก็เพียงพอที่จะเป็นลูกเสือและเนตรนารีแล้ว ไม่ต้องเน้นเครื่องแบบ ด้านเพจ Facebook Drama Addict ก็ได้โพสต์ภาพใบเสร็จชุดลูกเสือ แล้วระบุข้อความว่าตัวอย่างใบเสร็จชุดลูกเสือจากลูกเพจก็ประมาณนี้ครับ จะได้เห็นภาพว่าค่าใช้จ่ายชุดลูกเสือณปัจจุบัน สร้างภาระกับพ่อแม่ผู้ปกครองขนาดไหน อันนี้ 2 ชุดครับ ซึ่งภาพใบเสร็จดังกล่าวจะเห็นว่าเบ็ดเสร็จผู้ปกครองท่านนี้ต้องจ่ายเงินทั้งสิ้น 2,680 บาท ซึ่งความเห็นของชาวเน็ตส่วนใหญ่จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ควรจะเปลี่ยนแปลงหรือจัดการปรับแก้ไขในบางส่วนที่สามารถทำได้ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัย รวมทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายที่เกินจำเป็นของผู้ปกครองในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ด้านความคิดเห็นอื่นๆ ต่างก็เข้ามา confirm ว่าในฐานะที่หลายๆ คนมีลูกที่ต้องซื้อชุดลูกเสือนั้น นับว่าเป็นชุดที่มีราคาแพง ขนาดบางบ้านไม่ได้ลำบากมากมาย พอจะมีเงิน support ก็ยังมองว่าชุดนี้แพงอยู่ดี นอกจากจะแพงในแง่ของตัวชุดและอุปกรณ์แล้ว ยังรู้สึกว่าใช้ไม่คุ้มค่าเพราะร้อน แถมเรียนวันละหนึ่งคาบ แต่กลับต้องลงทุนกับค่าชุด ค่าอุปกรณ์ เครื่องหมายต่างๆ อีกหลักพัน ซึ่งวิชานี้เป็นทักษะการดำรงชีวิต น่าจะให้เด็กเลือกเรียนเพิ่มเติมตามความสนใจจะดีกว่า หรือเป็นวิชาสอนเพิ่มเติมที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อเสื้อผ้าเพิ่ม น่าจะใส่กับชุดอื่น แล้วใส่แค่ผ้าพันคอเหมือนตอนเข้าค่ายก็น่าจะเพียงพอแล้ว